พาไปดูเกษตรกรคนเก่งที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมกันบ้างนะครับเขาเปลี่ยนปัญหาในนาข้าวนะครับมาสร้างสรรค์นวัตกรรมเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวครับคือไปรับซื้อข้าวดีดในระยะน้ำนมจากสมาชิกกลุ่มเกษตรกรที่เป็นแปลงใหญ่นะครับของตำบลบัวปากท่ามาสร้างรายได้อีกทางให้กับชาวนาด้วยติดตามกับคุณสันสนีพลอยวิไลครับ
นำวัชพืชหรือข้าวดีดที่สร้างปัญหาให้ชาวนา มาแปรรูปเพิ่มมูลค่า ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่หลากหลาย ภายใต้แบรนด์บีไบรท์คิดค้นโดยเกษตรกรรุ่นใหม่พี่จิรกรจิวเจริญการ หรือพี่อู๊ดประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลบัวปากท่า อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม ภายใต้แนวคิด เพิ่มผลผลิตลดต้นทุน สร้างมูลค่ารักษาสิ่งแวดล้อม
จุดเริ่มต้นจริงๆนะครับ มาจากการที่เรากลุ่มเราเนี่ยผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว
อืม
และในการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยครับเราจะต้องมีการตัดแต่งพันธุ์ปนข้าวดีดข้าววัชพืชอยู่ตลอดเวลาครับ
อืม
แล้วก็วันหนึ่งเราก็ไปตรวจแปลงครับ
ค่ะ อืม
แล้วเราก็มีพี่ท่านหนึ่งบอกว่าเนี่ยมันคือญาติไรเบอรี่นะ มันชื่อไรประโยชน์ ณจุดจุดนั้นก็คืออ่าคิดว่าเขาเป็นข้าวเนาะเป็นแม่โพสพไม่ควรที่จะเป็นข้าวที่ไร้ประโยชน์ครับ
ไร้ประโยชน์ อืม
ก็เลยคิดว่านำแปรรูปเป็นอะไรดี
อืม
เราก็ได้ทดลองการอ่าบี้ตัวเมล็ดข้าวที่อยู่ในระยะน้ำนมอะครับพบว่ามีความอ่อนนุ่มมาก
อืม
ก็เลยลอง
อืม
ลองอ่าได้นำไปตรวจหาคุณประโยชน์ของเขาครับ
ค่ะ อันนี้วิจัยร่วมกับที่ไหนไหมคะ?
อ่าก็มีทั้งอ่าพระจอมเกล้าธนบุรีครับ แล้วก็อ่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ
ข้าวดีดที่นำมาแปรรูปจะใช้ข้าวดีดระยะน้ำนม อุดมไปด้วยประโยชน์วิตามินแร่ธาตุจากธรรมชาติ ช่วยให้ผิวมีความชุ่มชื่น มีทั้งโฟมล้างหน้า โลชั่นบำรุงผิว แชมพู เซรั่ม สบู่ ผลิตภัณฑ์ราคาอยู่ที่หลักร้อยค่ะ จำหน่ายในพื้นที่และจำหน่ายผ่านทางออนไลน์ค่ะ
ผู้ชมตัวนี้เป็นตัวโลชั่นน้ำนมข้าวอ่อนนะคะ สำหรับบำรุงผิวเรียกว่าเป็นตัวที่ขายดีที่สุดเลย ต้องบอกว่าก็คือข้าวดีดที่เอามาใช้นี่คือเป็นเขาเรียกว่าข้าวระยะน้ำนมใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ในการตัดแต่งเราควรจะตัดแต่งในระยะน้ำนม
อืม
เพราะเป็นช่วงที่เราเห็นชัด
อืม
แล้วก็มีคุณค่าทางอ่าดีต่อผิวมากที่สุดครับ
ค่ะ อืม อย่างตัวนี้โลชั่นนี่คือดียังไงทำไมขายดีพี่
ก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับนี
นี่อันนี้บีบโช่ว์เลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
จะเห็นว่าแบบเราจะได้กลิ่นหอมของ ของข้าวเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับน้ำนมข้าว
กลิ่นคือจะเหมือนนมเลยคุณผู้ชม หอมมากนะคะแล้วก็ทาแล้วคือมันให้ความชุ่มมาก
ครับ เป็น ใช่ครับ เหมาะกับสาวออฟฟิศที่ทำงานใน
อืม
ในห้องแอร์ครับ ผิวก็จะไม่แห้ง
ค่ะ
หรือว่าถ้าเราออกแดด
อืม
ผิวก็จะไม่เหนอะหนะครับแต่ช่วยปกป้องผิวได้ดีมากครับ
อืม
เพราะสารสกัดจากข้าว เขาจะช่วยฟื้นฟูผิวและสร้างความแข็งแรงให้กับผิวครับสบู่ข้าวครับ
อืม
ระยะน้ำนม
อืม
ตัวนี้ก็จะเป็นแพ็คกล่องแพ็กเกจเขานะครับ อันนี้ก็จะเป็นสังเกตนะครับ มันก็จะเป็นรูปข้าวเลย
อืม
ตรงนี้เราก็จะมี อ่า เรียกว่าเป็นสครับครับ
อืม
หลังจากเราสกัดสารออกมาแล้วก็ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เราก็นำมาเติมสบู่เป็นสครับ โฟมล้างหน้า
โฟมล้ำหน้า
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราอยากจะแนะนำนะครับ เนื่องจากเป็นนวัตกรรมใหม่ อ่า จะไม่ได้ใช้เป็นสารตัวครีมครีมแล้วจะเป็นโฟมที่เป็น
อืม
amino acid นะครับช่วย
อืม
ช่วยล้างผิวได้ อ่า ดีกว่า แล้วก็เป็นธรรมชาติกว่าครับ
อืม ค่ะ
ตัวข้าว ข้าวดีดของเราเนี่ยครับ มีสายพันธุ์หนึ่งที่เขามีเปลือกหุ้มเป็นสีแดง ซึ่งมีแอนโทไซยานินสูงมาก และตัวนี้ช่วยได้ฟื้นฟูผิวแล้วก็ชะลอ
อืม
ชะลอวัยได้ครับ
อืม ยังมีแบบเป็น เป็นเซตด้วยนะ
อ่า ช่วงปีใหม่นะครับ ใครอยากดูแลสุขภาพผิวตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าครับ ก็แนะนำเป็นเซตได้เลยนะครับ
มีแบบหลากหลายเซต แบบใหญ่แบบเล็ก
อ่าเซต เซตมินิครับ อันนี้ก็พกพาไปไหนก็ได้ครับ
ค่ะ อืม นี่แหละค่ะคุณผู้ชม ของขวัญช่วงปีใหม่นะคะ สวยงามมาก ๆ เสียงตอบรับจากลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะพี่ตรงนี้?
ก็ตอบรับค่อนข้างดีมากครับ เรา ตอนนี้เราก็แทบผลิตไม่ทันอยู่เหมือนกัน <chuckles> ครับ
อื ม
ก็ขนาดเป็นช่วงเปิดตัวนะครับ ตอนนี้ก็
อืม
แต่ว่าจะมีงานไปออกบูธที่มอเกษตรแฟร์ด้วยที่กำแพงแสน
อื ม ค่ะ
นอกจากจะแปรรูปข้าวดีดแล้ว ยังแปรรูปข้าวระยะน้ำนมทำเป็นขนมข้าวอบกรอบ โดยใช้ข้าวระยะน้ำนมสามสายพันธุ์เป็นวัตถุดิบหลักในการแปรรูป
ผลิตภัณฑ์ข้าวอบกรอบ เป็นอีกหนึ่งสินค้าของทางกลุ่มที่คือขายดีมากเลยเหรอคะพี่?
ใช่ครับ อันนี้ก็ขายดีเหมาะสำหรับผู้ที่รักสุขภาพครับ และเราก็เลือกข้าวสายพันธุ์ที่มีคุณประโยชน์ต่อสุขภาพด้วย
อืม
อย่างเช่น กขสี่สิบสาม ครับ แล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ครับ
ค่ะ อืม
กขสี่สิบสาม เนี่ยเขาดีต่อสุขภาพไงก็คือดัชนีน้ำตาลค่อนข้างต่ำ
อืม
นั่นหมายความว่าเรากินข้าวที่มีน้ำตาลต่ำด้วยครับ แล้วก็ยิ่งมาเป็นขนม ยิ่งทานง่าย
ค่ะ
เหมาะสำหรับผู้ดูแลสุขภาพทั้งเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่ได้หมดเลยครับ
อืม นี่ค่ะ ด้านในก็นี่ค่ะคุณผู้ชม
อา
น่ากินมาก ๆ แผ่น แผ่นบาง ๆ แล้วก็มีความหอมด้วย
ครับ ก็จะหอมข้าว
อืม
ที่สำคัญเราไม่ได้ใช้น้ำมันในการทอดครับ
ขนมข้าวอบกรอบยังสามารถนำมารับประทานได้กับอาหารหลากหลายรูปแบบค่ะ ทำเป็นอาหารว่าง อย่างเช่นนาโชสไตล์เม็กซิกันก็ได้ หรือจะกินคู่กับส้มตำไทยก็อร่อยไม่แพ้กัน หรือว่าใครที่ชอบของหวานก็สามารถราดด้วยช็อกโกแลต รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ การแปรรูปข้าวดีดยังสร้างรายได้กับเกษตรกรสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ เนื่องจากพี่อู๊ดได้รับซื้อข้าวดีดจากสมาชิกกลุ่มในราคากิโลกรัมละ ห้า บาท ตันละ ห้าพัน ค่ะ
มันก็จะดีก็คือ ข้าววัดไอ้ข้าวจะพืชหรือข้าวดีดอ่ะส่วนมากที่มันจะอยู่ในแปลงนาของเกษตรกร มันจะทำให้ผลผลิตข้าวเราลดน้อยลง ได้ผลผลิตต่ำแต่คือเมื่อเราเก็บมาแล้วถ้าเราไม่ได้เอามาทำตรงนี้มันก็เหมือนกับว่าเราเก็บแล้วก็ทิ้งไป มันก็เลยเปล่าประโยชน์ ก็คือถ้าเราเอามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์พวกครีมพวกอะไรพวกนี้มันก็จะได้เหมือนกับเป็นการต่อยอดจากตัวข้าวดีดที่เราจะทิ้งเพื่อให้มามาเหมือนกับเป็นการเพิ่มเพิ่มมูลค่าของ ผลิตภัณฑ์ ที่เกษตรกรที่ต้อง ตัดแล้วทิ้งไป
ค่าแรงงานสูง ตกเฉลี่ยไร่ละประมาณ หนึ่งพัน บาทนะ จ้างคนตัดออกเนี่ย แล้วอีกอย่างหนึ่งกลุ่มเรามาทำข้าวปลูกขายให้กรม ไอ้ตัวเนี้ยเราต้องเอาออกไม่งั้นเราก็ไม่ผ่านในเกณฑ์เขาปลูก มันก็ดีที่เขาหันมาทำตัวนี้ ทั้งทำน้ำหอมแล้วก็ ไอ้ครีมสบู่เขามาทำตัวนี้ดี ต้องต้องขอบคุณประธาน เขาเก่ง แต่นี่ก็พาพวกเราดีขึ้นมาด้วย ไอ้อยากที่เราจะทิ้ง เราก็มาขายได้
ที่ที่เป็นข้าวดีดอะครับ ที่เราต้องทิ้ง ที่ไม่มีมูลค่าเลย แต่ในวันนี้นำมาแปรรูปแล้วสามารถเพิ่มมูลค่าได้เยอะมากครับ ก็ทำให้มีคุณค่า ซึ่งจุดเนี้ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการที่เราจะกำจัดข้าววัชพืชได้อย่างยั่งยืนด้วยครับ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตสร้างมูลค่าแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมไปด้วยครับ ส่งเสริมให้ ชาวนาเราเนี่ยมีการทำนาที่ยั่งยืน ถ้ามันได้กำไรเยอะ ชาวนาก็สามารถส่งต่อไปให้ลูกหลานได้
กว่าจะคิดค้นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวจากข้าวดีดได้สำเร็จ พี่อู๊ดต้องใช้ระยะเวลานานกว่า สอง เดือน และยังสร้างมาตรฐานผลิตภัณฑ์ จนสินค้าเป็นที่ต้องการของตลาด ซึ่งพี่อู๊ดยังได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นระดับภาค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรางวัลเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิด เกษตรกรดีเด่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อีกด้วยค่ะ
ในอนาคตนะครับทางกลุ่มก็เตรียมที่จะต่อยอดนะครับเอาข้าวดีดในระยะน้ำนมเนี่ยมาแปรรูปเป็นสินค้าที่คิดไว้ก็มีเป็นเยลลี่กับโยเกิร์ตด้วยครับ